Time to know สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการ Time to Know นะครับ ถึงเวลาต้องรู้แล้วครับ วันนี้เราจะมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากนี่เลยครับ Content Manager ของเราของ The States Times นะครับ คุณเอกครับ นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วนะฮะ
สวัสดี สวัสดีครับผม
เป็นผู้ที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลมากๆเลย ทำไมถึงชื่นชอบกีฬาฟุตบอลครับ
ก็ต้องกล่าวย้อนไปนะครับผมว่า ผมก็เกิดในครอบครัวของที่เป็นนักฟุตบอล โดยมีพี่ชายเป็นนักฟุตบอลมาก่อน แล้วก็พี่ชายก็ ก็คือไต่เต้าไปถึง ถึงขั้นทีมชาติ
อืม
ครับผม ก็เหมือนเป็นแบบเป็นแม่แบบให้เราใน ในการแบบเราเห็นพี่เราเนี่ยไปเตะฟุตบอลเหมือนเป็น
ครับ
idol เราก็ มันซึมซับอะครับพี่ตอนเด็ก ๆ เพราะในช่วงนั้นกีฬามันก็ไม่มีอะไรมากที่แบบเป็นที่ยอดฮิต อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเห็นพี่ชายเราเตะบอลอยู่ใกล้
อา
ๆ แล้วแบบเราเห็นเขา เห็นพัฒนาการเขาในการเติบโตไปในแต่ละขั้นจนถึงทีมชาติ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่า เราอยากเป็นอย่างพี่ชาย
อืม
ถามว่าผมอะ ตัวผมชอบฟุตบอลมากแค่ไหน ก็คือชอบ ชอบ ชอบมาก ชอบ ก็เป็นนักฟุตบอลในแค่ระดับโรงเรียนเท่านั้นดีกว่า
อาอา
แต่ว่าเราไม่ได้ถึงขั้นของเท่าพี่ชาย อะไรประมาณนี้ครับผม
เอ่อแต่ก็ถือว่ามีแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
มี idol ที่เป็นพี่ชายที่เป็นถึงนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติเลย
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นะครับ โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นครอบครัวนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะครับ ในครอบครัวของ The States Times ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเรื่องของฟุตบอลโลก
ครับผม
สองพันยี่สิบสองฮะ
ครับ
เอ่อ คนที่เป็นคอฟุตบอลก็อาจจะติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะ
อือฮึครับผม
แต่ใครที่มาดูหรือว่าฟังอยู่ตอนนี้นะครับ
อือฮึ
อาจจะตกใจ อ้าว ปีนี้มีฟุตบอลโลกแล้ว
ใช่
ใช่ไหม ปีนี้มันมันอาจจะมีเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมากัน
ใช่ ใช่
ทำให้มันดูเงียบๆแต่จริงๆแล้วไม่ได้เงียบเลย
อือฮึ
เพราะว่าการจัดฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งสำคัญทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเกิดขึ้นในช่วงของหลังโควิดด้วย
ครับผม อือฮึ
นะครับ หลายๆคนก็หลายๆประเทศก็เปิดประเทศแล้วนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้อยากจะสอบถามว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจัดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรครับ
ก็ต้องกล่าว บอกว่านะครับว่า ฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็ต้องจัดที่แผ่นดินเอเชียอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่ตะวันออกกลางประเทศของกาตาร์
ครับ อาอา
นะครับ ก็จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ในนัดเปิดสนาม
ครับ
แล้วก็จะยาวไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมเลย นัดในนัดชิง ผมเชื่อว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศใหม่ๆ
อา ครับ
เพราะฟุตบอลโลกที่ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ย เราจะเริ่มเตะกันในช่วงของเดือนมิถุนาถึงกรกฎา
เออ ใช่ๆ ๆ เอ๊ะ ทำไมทำไมปีนี้ถึงมาเตะพฤศจิกาธันวา
นะครับ พอย้ายที่จัดมาเป็นประเทศที่กาตาร์
ครับ
ด้วย ด้วย อ่า สภาพอากาศของประเทศเขา
อืม
ในช่วงกลางปีเนี่ยพี่ค่อนข้างที่จะร้อนมากเลย
ก็คือตะวันออกกลางก็อยู่แล้วมีทะเลทรายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม เขาเลยต้อง อะ เปลี่ยน มาเตะในช่วงของปลายปีที่เป็นช่วงฤดู ฤดูหนาวของเขา
ครับ
ก็เลยแบบ ก็จะเป็นความพิเศษความแปลกใหม่ของฟุตบอลโลกครั้งนี้ อาจจะมีบรรยากาศแปลก ๆ ให้ได้ดูกันในช่วงหน้าหนาวของปลายปีนี้ครับผม
เออ เออเพราะเราจำได้ตั้งแต่ช่วงชีวิตที่เราดูฟุตบอลโลกกันมาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
จะเป็นช่วงกลางๆปีตลอดเลยอ่า
ใช่ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่มาช่วงปลายปีเนาะ
อืม ครับผม
แล้วทีมล่ะครับ ทีมที่แข่งขันกันมาจนเข้ารอบสุดท้ายตอนนี้มีทั้งหมดกี่ทีม
ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สามสิบสอง ทีมที่เขาจับกลุ่มแบ่งฉลากกันทั้งหมดแล้ว
ครับ
นะครับผม ก็มีทีมชั้นนำมากมายเลยครับพี่ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ต้องเริ่มกันที่กลุ่ม A เลยแล้วกันกลุ่ม
ครับ
A นี่ก็จะมีในส่วนของเจ้าภาพนะครับผม เจ้าภาพกาตาร์ อ่า เอกวาดอร์ เซเนกัล แล้วก็เนเธอร์แลนด์
ครับ
ครับผม กลุ่ม B นี่ก็จะมีอังกฤษ อิหร่าน สหรัฐอเมริกา เวลส์ กลุ่ม C ก็จะมีของอาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโก และโปแลนด์ กลุ่มต่อมาครับ กลุ่ม D ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เดนมาร์ก และตูนิเซียครับ และกลุ่ม E นี้น่าสนใจครับ เขาว่า เขาว่ากันว่าน่าจะเป็น Group of Death เพราะมีทั้งสเปน คอสตาริกา เยอรมนี และญี่ปุ่น
อดีตแชมป์โลกทั้งนั้น
ใช่ครับผมแล้วก็ทีมจากเอเชียของเราญี่ปุ่น
อืม
ณ ทุกวันนี้
ครับ
ผมคิดว่าเขาไประดับโลกแล้ว
ระดับโลกแล้ว
ครับผม อือฮึ
อืม
กลุ่มต่อมาก็จะมีในส่วนกลุ่ม F เบลเยียมครับ แคนาดา โมร็อกโก และรองแชมป์เก่าโครเอเชีย
ครับ
และกลุ่ม G ครับ ก็แชมป์โลก ห้า สมัยครับ เยอะที่สุด บราซิลครับ
ครับ
เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ และก็คาเมรูนในกลุ่มนี้ และกลุ่มสุดท้ายก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็จะประกอบไปด้วยของโปรตุเกส กานา อุรุกวัย แล้วก็เกาหลีใต้ครับผม
แสดงว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้ทีมเอเชียมีสองทีม
อือฮึ อะไรนะครับผม
ทีมเอเชียที่เข้า
ทีมเอเชียทั้ง
ก็จะมีญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้
มี มีทั้งหมด อ่า สี่ทีมครับพี่
อ๋อสี่ทีมอ่า
ก็จะมีกาตาร์
กาตาร์
อิหร่าน
อ่า
นะครับผม แล้วก็มีญี่ปุ่น เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ด้วย
ครับผม แล้วก็อีก ห้า ทีม ห้า ทีม ลืมไปทีมหนึ่งเป็นซาอุดิอาระเบีย
อ๋อ ซาอุดิอาระเบียนะครับ
ครับผมปีนี้
ก็ก็ถือว่าเข้มข้น
มากันเยอะ <chuckles>
เข้มข้น แต่หลายคนถามว่า อ้าว แล้วทีมอิตาลีไปไหน
อิตาลีก็ต้องบอกว่า
แชมป์โลก อดีตแชมป์โลกนะ
<chuckles> อดีตแชมป์โลก แล้วก็อดีตแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งล่าสุดด้วย
ใช่
ก็ต้องบอกว่าพลาดท่าพ้าย พ่ายแพ้ไปใน พ่าย พ่ายแพ้ เอ่อ นอร์ท นอร์ทมาซิโดเนียเหนือไปเนี่ย เอ่อ ใน ในรอบของการ เพลย์ออฟ เข้ารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลก
อื
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น
ม
มัน มันเกิดขึ้นได้ทุกทีมครับ
ครับ
อย่างฟุตบอลโลกหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีทีมบางทีมใหญ่ๆที่ไม่ได้ไปบอลโลก ก็อาจจะเป็นในช่วงของเปลี่ยนถ่ายนักฟุตบอล เปลี่ยนถ่ายเจเนอเรชันต่างๆ ประมาณนี้ครับผม
อืม อ่ะ เราพูดถึงทีมฟุตบอลกันแล้วเนาะ คราวเนี้ยอยากให้คุณเอกเนี่ยลองวิเคราะห์ซิว่า สิบ ทีมเต็งเนี่ยในฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยในทัศนะของคุณหนุ่มนะ
อือฮึ
มองยังไงในแต่ละกรุ๊ป เพราะว่าดูแล้วแต่ละกรุ๊ปเนี่ยโอ้โหแบบดูเดือดมากเลย บางกรุ๊ปนี่มีอดีตแชมป์โลกถึงสองทีมก็มี
อือฮึ ใช่ครับ
นะครับ มัน มันคาดการณ์ยากมากเลยอะ
คือต้องบอกว่า ณ ช่วงเนี้ยผม ณ ณ ช่วงเวลาเนี้ย แต่ก่อนเราจะเห็นความห่างของทีมแต่ละทีมทางฝั่งยุโรป อเมริกาใต้ หรือเอเชียก็ดี
ครับ
เราจะเห็นความต่างไว้นั้น ใน ใน ในการลงเล่น แต่ในช่วงระยะหลัง ๆ ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ผมเชื่อว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยได้เข้ามา เอ่อ พัฒนาให้กับ ในเรื่องของกีฬาด้านส่วนต่างๆทำให้ เพิ่มศักยภาพของตัวนักเตะมากขึ้นณตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่ต่างกันดูอย่างเช่นสองพันบอลโลกสองพันสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย เดนมาร์กเดนมาร์กแพ้ญี่ปุ่น สองศูนย์
อืม
เกาหลีใต้เนี่ยยังน็อกแชมป์โลกอย่างเยอรมันได้เลย
อืม
แล้วผมก็คิดว่าอย่างกรุ๊ป A เนี่ยที่มีกาตาร์เอกวาดอร์เซเนกัลเนเธอร์แลนด์เนี่ยให้ผมมองตรงๆในชื่อชั้นนะพี่ผมมองว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยยังไงก็เป็นตัวยืนอยู่แล้ว
ครับ
แต่อีกสามทีมที่เหลือเนี่ย กาตาร์ก็เป็นเจ้าภาพ
อืมก็ไม่แน่
ได้แรงเชียร์อยู่แล้ว
อ่ากำลังใจแรงเชียร์
เขามีตัวความหวังของเขาอัลโมสอาลีอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เป็นลูกครึ่งซูดานกองหน้าตัวความหวังของเขานะครับผมแล้วก็จะมีส่วนเอกวาดอร์จากอเมริกาใต้นี่ก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว แล้วก็มองเป็นในเซเนกัลเซเนกัลนี่คือเป็นทีมเป็นยอดทีมของ ทางแอฟริกาเหมือนกัน ให้มองแล้วเนี่ยผมก็ ให้เนเธอร์แลนด์ยืนที่หนึ่งในใน
อ่าเนเธอร์แลนด์
หนึ่งหนึ่งในสองทีมเนี้ยส่วนที่สองเนี่ย ผมอยากให้กาตาร์เข้าเพราะว่าไม่อยากให้เจ้าภาพเนี่ยดูกร่อย
อ่าให้กาตาร์เข้า อืม
อือฮึครับผม
นะฮะอ่ะแล้วกรุ๊ปอื่นๆล่ะ
กรุ๊ปอื่นๆกรุ๊ป B ในมามองกรุ๊ป
กรุ๊ป B
B เนี่ยก็มองในเรื่องของมีอังกฤษอิหร่านสหรัฐอเมริกาและเวลส์ ผมคุ้นเคยกับทางฟุตบอลอังกฤษมากอยู่แล้วก็อาจจะต้องให้ทางอังกฤษไป
อ่า อ่า
นะครับผมแล้วก็ส่วนทีมที่สองเนี่ยผมมองว่าไม่สหรัฐอเมริกาก็เวลส์ครับผม
อืมสองทีมนี้นะ
ครับผม
ครับ
กรุ๊ป C เนี่ยก็อดีตแชมป์โลกอีกแล้วและนี่ก็จะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของลิโอเนลเมสซี่ อาร์เจนตินาผมว่ายังไงก็ต้องผ่านเข้ารอบแน่นอน
ครับ
อีกทีมหนึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นในส่วน โปแลนด์เม็กซิโกเนี่ยคือแบบ มันมันในนี่กันมากเลยมันคาบเกี่ยวกันมากเลยผมไม่ได้ว่าซาอุดิ
มันใกล้เคียงเนาะ
มันใกล้เคียงกันมากเลยผมไม่ได้ว่าซาอุดิอาระเบียไม่ดีนะพี่แต่
เออ ครับ
แต่มองในความเป็นจริงที่แบบว่าทีมที่จะหลุดเข้าไป ผมก็ให้ อีกสองทีมทีมนึงที่จะตามอาร์เจนตินาเข้าไปไม่ก็ไม่น่าจะเป็นเม็กซิโกกับโปแลนด์
อ่า
ครับผม
ครับ
กลุ่ม D เนี่ยฝรั่งเศสฝรั่งเศสนี่แชมป์โลกครั้งที่แล้ว ต้องบอกว่าแชมป์โลกครั้งแชมป์โลกที่ผ่านๆมาในในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ตกรอบแรกมาหลายครั้งก็เยอะอย่างสองพันสิบแปด เยอรมันแชมป์โลกตกรอบแรก
ลูกกลมๆไม่มีอะไรแน่นอนจริง
อะไรก็เกิดขึ้นเลย ครับผมแล้วฝรั่งเศสตอนนะตอนนี้ก็ นะมันก็มีข่าวข่าวปัญหาในแคมป์ของเขาเข้ามาอยู่เป็นเนืองๆด้วยแต่ถ้าให้มองดูแล้วเนี่ยก็ยังคงเป็นผมก็ยังมองว่าเขาเป็นคงเป็น
ๆอ่า อ่า
หนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้
ในครั้งนี้ได้
ครับผมก็มองว่าเป็นน่าจะเป็นฝรั่งเศสและเดนมาร์กที่น่าจะผ่านเข้ารอบสิบหกทีมต่อไป
อืม
มาในกรุ๊ป E ครับสเปนคอสตาริกาเยอรมนีญี่ปุ่น พี่ออโต้ชอบทีมไหนครับ
พี่จะเชียร์ ญี่ปุ่นนะ
ผมเนี่ย
อืม
ผมก็จะเชียร์ญี่ปุ่นเหมือนกันในรอบนี้คือเรา
เออ
ด้วยความเป็นคนเอเชียนะพี่นะ
คนเอเชียที่มันใกล้ค่อนข้างใกล้ชิดอ่ะเราไปเที่ยวอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเราเห็นวัฒนธรรมที่มันใกล้เคียงกันนะ
ใช่ ใช่ ครับผม
เออว่าส่งกำลังใจนะครับ
ใช่
อืม
ผมก็มองว่า เยอรมนีกับญี่ปุ่นอาจจะเข้ารอบ สิบหก ทีมในครั้งนี้ไป โดยที่สเปนไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่าสเปนยุคนี้เป็นยุคถ่ายเลือดใหม่ ในนักเตะหลายๆคน
อืม
แต่ก็ลูกฟุตบอลอย่างที่พี่ออโต้บอกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ ขึ้นได้
มาที่กลุ่ม F ครับผม กลุ่ม F ก็จะมีเบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก และโครเอเชีย กลุ่มนี้ก็มองง่ายๆเลยครับผม ผมก็มองว่าเป็นเบลเยียมกับโครเอเชีย สองทีมนี้ที่น่าจะผ่านเข้ารอบไป
อืม ครับ
ในรอบ สิบหก ทีมนะครับ ส่วนกลุ่ม G นี่ก็จะมีแชมป์โลกนะครับ บราซิล เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ คาเมรูน ก็ต้องบอกว่าบราซิลเนี่ยอาจจะต้องยืน ยืน ยืนอยู่แล้วในการเข้ารอบ
แน่นอน อ่า
ส่วนอีกสามทีม เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ คาเมรูน ผมว่าคุณภาพก็เท่ากัน อันนี้กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะเดายากมากครับว่าใครจะตามบราซิลเข้าไป
อืม
มาในกลุ่มสุดท้ายก็จะมีโปรตุเกส กานา อุรุกวัย และเกาหลีใต้ ใจผมก็ ก็อยากจะให้เกาหลีใต้เป็นอีกทีมหนึ่งที่หลุดเข้าไปในรอบ สิบหก ทีมนะ แต่ว่าพอมาดูทีมร่วมในกลุ่มสายนี้ที่เหลือก็ต้องบอกว่าโหแข็งโป๊กมากเลยพี่ มีทั้งโปรตุเกส
โปรตุเกสอย่างเงี้ยอุรุกวัยอย่างเงี้ย
ใช่ กาน่าอย่างนี้ก็แบบ
อืม
ทั้งนั้นเลย เด็ดๆทั้งนั้นเลย แต่ผมก็มองว่าน่าจะเป็นโปรตุเกสกับอุรุกวัยครับ ที่น่าจะทะลุเข้ารอบ สิบหก ทีมในทัวร์นาเมนต์นี้
มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายในฟุตบอลโลกที่เราคุยกันไปเนาะ
ครับผม
อีกหนึ่งประเด็นก็น่าสนใจนะก็คือเรื่องของการแข่งขันใน
อือฮึ
รอบแรก
ครับผม
สามสิบสองทีมที่เข้ามาแข่งขันกันเนี่ยนะครับเห็นว่าบางทีมเนี่ยเคยเป็นถึงอดีตแชมป์โลกเลย
หลายทีม
บางคนหลายทีมเลยใช่ไหม
หลายทีมเป็นแชมป์โลก
แล้วต้องมาแข่งขันกันน่ะ
ครับผม
เหมือนเราได้ดูแบบการชิงชนะเลิศไปแล้วอ่ะมีอย่างนี้มีรายละเอียดมีทีมไหนบ้างไหมฮะ
ก็น่าจะมีในส่วนของกรุ๊ป E เลยพี่
ครับ
สเปนก็คือแชมป์โลกปี สองพันสิบ
อ่า
ก็เจอกับเยอรมนี อันนี้เขาแชมป์โลกมา สามสี่
เออ
สมัยแล้ว แล้วล่าสุดเขาเป็นแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิล
อ่า
สเปนกับเยอรมนี เยอรมนีก็ต้องบอกว่าเขามีขุมกำ มีขุมกำลังที่พอฟัดพอเหวี่ยงมีศักยภาพใน ในการที่จะทำให้ทีมของเขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับผมว่าตัวผู้เล่นแต่ละคนอย่างเยอรมนีเนี่ย อ่า โจชัวคิมมิช จามามูเซล่า นี่เป็นสายเลือดใหม่ เอ่อ โทมัสมุลเลอร์ รวมถึงโกที่ยัง ยังเหนียวไว้ใจได้อย่างมานูเอล นอยเออร์ นี่ก็ยังคงอยู่ในชุดนี้ แต่สเปนนี่ก็คือเป็นชุดใหม่หมดเลย คุมทัพโดยหลุยส์
อืม
เอนริเก้ ก
อืม
็จะมีอย่างเปดี้ กาบี้ เด็กๆรุ่นใหม่เข้ามา แต่ด้วยสไตล์ของฟุตบอลแล้วเนี่ย เยอรมันเนี่ยเป็นทีมที่เขี้ยวแข็งแข็งแกร่งอยู่แล้ว
อืมอืม
สเปนจะเป็นทีมที่เล่นบอลกับภาคพื้นได้ดี ต่อบอลชึบชับชึบชับ ติกิตาก้า สไตล์ของเขาไวอยู่แล้ว คือมันเป็นกำไรของคนดูครับใน
ครับ
ในการที่ทีมใหญ่ๆมาเจอกัน เราก็ได้เห็นเทคนิคเก่งๆของนักเตะ เราก็ได้เห็น เอ่อ กองเชียร์ที่มีสีสัน แล้วก็บรรยากาศการเชียร์ที่สนุกสนาน ผมก็คิดว่าคู่สเปนกับเยอรมนีใน
อืม
ใน ใน ในรอบแรกนี่ก็น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบว่ามันสำหรับใน
มันสุดติ่งเลย เพราะว่าเหมือนดูชิงชนะเลิศเหมือนกันนะ
ครับผม ใช่ครับผม
<laughs> แล้วมีทีมไหนอีกไหมครับ
เฮ้ย กลุ่ม บี ในส่วนของพื้นที่ประเทศใกล้เคียงกัน ผมมองว่าอังกฤษกับเวลส์เนี่ย ก็น่าจะเป็นอีก สอง ทีม อีกคู่หนึ่งที่น่าจะใส่กันมันหยดแน่นอนครับ
อืมมันหยดเลยนะฮะ ได้เลยครับก็มีหลายคู่เหมือนกันนะ
ครับผม
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้แล้วแมตช์ในฝัน
อือฮึ แมตช์ในฝัน
ของคุณเอกคิดว่าอยากจะให้ทีมไหนเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศถ้าเป็นความฝันของเรา
ถ้าเป็นโดยส่วนตัวของผมนะ ผมอยากเห็นอาร์เจนตินากับโปรตุเกสชิงกัน
เพราะอะไรฮะ
เพราะต้องบอกว่าในช่วงที่ผมเติบโตมาหรือผมโตมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย ผมเห็น ลีโอเนล เมสซี่ กับคริสเตียโน
อ่า
โรนัลโดเนี่ยอยู่ในหน้าจอแล้ว
ครับ
มันก็เหมือนแบบว่าทั้งสองคนนี้ก็อายุ คริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยอายุพอๆกับผมเลย
อ่า
เราเหมือนเราโตมากับเขา เราเหมือนแบบผ่าน ผ่านการดูการเล่นฟุตบอลของเขา ผ่านดูการประสบความสำเร็จของเขาทั้งคู่มาโดยตลอดแล้ว ในโลกของฟุตบอลน่ะ สองคนเนี้ย ในยุคสมัยที่ผ่านมา สองคนนี้มันคือเทพเจ้า
ก็คือเป็นระดับโลกอ่ะ
ระดับโลกไปแล้ว แล้วแบบว่ามันก็จะมีหลายๆคนเนี่ย
อืม
ก็จะมาบอกว่า สองคนนี้ใครเก่งกว่ากัน ใครเก่งกว่ากัน
อ่าอ่า
ซึ่ง มันตอบไม่ได้หรอกครับ
ตอบไม่ได้ครับ
ว่าใครเก่งกว่ากัน แต่สิ่งที่จะบอกได้ก็คือ
อืม
อยากให้เราเนี่ยซึมซับในสิ่งในตอนที่เขายังเล่นอยู่ ในตอนที่เขายังโชว์เพลงแข้ง ยังวาดลวดลายบนฟลอร์หญ้าให้เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งมัน มันน้อยเหลือเกินแล้ว ที่เขาจะ มันจะหมดยุคสมัยของเขาแล้ว อย่างนี้ดีกว่า ด้วยอายุที่เยอะแล้ว ตรงนี้ผมก็อยากเห็น
อืม
ถ้ามันเป็นโปรตุเกสกับอาร์เจนตินาเจอกันนัดชิงเนี่ย มันจะเป็นการแบบ สำหรับตัวผมมันน่าจะส่งยุคสมัยของสองคนนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบ โดยที่ใครจะได้แชมป์ก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่ามันจะจบได้แบบ ในความรู้สึกผมว่ามัน มันจะโอเคอะสำหรับ
อืมมันจะดูสมบูรณ์แบบเนาะเออ
ยุคนี้ ใช่ครับผม เพราะว่า ด้วยทั้งคู่เนี่ย ก็พาตัวเอง ก็พาทีมชาติของตัวเองเนี่ยเป็นแชมป์ของทวีปมาแล้ว โปรตุเกสในปี สองพันสิบหก เนี่ย โรนัลโดพาเป็นแชมป์ยุโรป แล้วก็ใน ในปีอาร์เจนตินาในฟุตบอลโคปาอเมริกา บอลทวีปของอเมริกาใต้เนี่ย เมสซี่ก็พาอาร์เจนตินาเป็นแชมป์ ขึ้นเป็นแชมป์ทวีปทั้งคู่แล้ว ถ้าเกิดสองคนนี้มาชิงแชมป์ฟุตบอลโลกผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษแน่นอน
อืมพิเศษเลยนะฮะงั้นต้องติดตามนะครับว่าจะเป็นโปรตุเกสกับอาร์เจนตินาหรือเปล่า
ใช่ครับผม
ที่จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้นะฮะจะได้ลุ้นกันนะครับก็เป็นทัศนะของเรานะครับที่ลองวิเคราะห์กันดูว่าเอ๊ะในการแข่งขันฟุตบอลโลกในปีนี้เนี่ยทีมไหนที่จะเข้าไปสู่รอบลึกๆได้
ครับผม ครับผม อืม ครับ
ก็เดี๋ยว
อืม
พอได้การถ่ายทอดสดหรือว่าการได้ชมอะไรเงี้ยนะฮะลองมาลุ้นกันดูว่าที่เราพูดเนี่ยมันใกล้เคียงแค่ไหนเนาะ
อืม ใช่ มัน ใช่ครับผม
คราวนี้ถึงเอ่อพูดถึงเรื่องราวของทีมเต็งกันไปแล้วนะครับมาดูการจัดการแข่งขันกันบ้างดีกว่า
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับความพิเศษของการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปีนี้นะครับมีความพิเศษเยอะเลยที่ได้ข่าวมาโดยเฉพาะเรื่องของสนามแข่งขัน
อือฮึ ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับสนามแข่งขันที่กาตาร์มันมีความพิเศษกว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ผ่านๆมายังไง
ส ต้องบอกว่าด้วย ด้วยสภาพอากาศประเทศบ้านเขาค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมแล้วก็
ครับ
ในสนามที่เวลามีคนหลาย ๆ คนไปรวมกันอยู่เยอะๆเนี่ย
เห็นบอกว่าต้องสนามต้องมีคนจุคนได้ประมาณสักสี่หมื่นคนขึ้นไปใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ครับผม แล้วว่าในคนที่ไปรวมกันในสถานที่ที่ที่เดียวกันเนี่ย คนเยอะ ๆ เนี่ย
เออ
ผมว่ามันก็อาจจะทำให้ อากาศมันก็แบบมีความร้อนขึ้นมันร้อนขึ้น
มันร้อนเหรออ๋อ
แล้วก็บวกกับสภาพอากาศประเทศของเขาเนี่ย คือมันก็ร้อนอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้เขา ทาง ทางกาตาร์เนี่ย ทางเจ้า ท ชาติเจ้าภาพเองเนี่ย ก็ได้มีการติดเครื่องปรับอากาศ
ฮะ
ทุกจุดในสนาม
อะไรนะอะไรนะติดติดแอร์เหรอ
ติดเครื่อง ใช่ครับพี่ ก็จะเป็นเหมือน
สนามกีฬาติดแอร์
ใช่ก็คือมันจะเหมือนเป็นแบบมี อย่างที่นั่งอะ ที่นั่งของเราใช่ไหมครับผมตรงข้าง
อ่า เดี๋ยวก่อนนะที่นึกภาพก่อนเหมือนเราไปสนามราชมังคลากีฬาสถานเนาะ
ครับผม
จุประมาณสักสี่ถึงหกหมื่นอยู่แล้วเนาะ
ประมาณนั้น อือฮึ
คือติดติดทั้งหมดเลย
คือจะติดโดยที่เป็น อ่า ใต้ที่นั่งครับผมใต้ที่นั่งจะมีรูระบายอากาศออกมาทั้งหมด
ใต้ที่นั่ง อ๋อ
โดยรอบทั้งหมดเลย แล้วตรงหลังคาก็จะมีในส่วนที่ปล่อย อ่า
ปล่อยอากาศเป็นลมออกมาด้วยลมเย็นออกมาด้วยโอ้แล้วก็ปิดแล้วปิดครับปิดเป็นโดมปิดเป็นอะไร
ใช่ครับผม ใช่ แล้วก็ ปิดเป็นโดมได้ด้วย
อ๋อ
เป็นโดมสามารถเลื่อนปิดได้แล้วส
โอ้นี่เหมือนเหมือนในหนังเลยนะ
ใช่ แล้วก็สนามของเขาเนี่ย
<chuckles>
สนามของเขาเนี่ย ที่เราเห็นสนามหญ้าเนี่ย มันสามารถเลื่อนเก็บได้ด้วย
เออ โอ้เลื่อนเก็บได้ด้วย
ครับผม
อ้าวเหรอโอ้โหทันสมัยมากอ่ะ
ใช่ แล้วสนามของเขานี่ ก็คือมันสร้างใหม่ทั้งหมดพี่
สร้างใหม่ทั้งหมดเห็นบอกว่ามีสองสนามเดิม
สร้างใหม่ทั้งหมด ครับผม
ที่ปรับปรุงนะครับแล้วก็เพิ่มอีกหกสนามอืมแล้วก็ใช้เทคโนโลยีหมดเลย
ใช่ เพิ่มเป็นหก สนาม ใช้เทค ทุก เทคโนโลยีทุกสนาม แล้วทุกสนามก็จะมี เอ่อ มีเอกลักษณ์ของแต่ละสนาม
อ่า
ทั้งหมด
อืมเห็นมีบอกว่าบางสนามนี่ใช้ตู้คอนเทนเนอร์
อือฮึ อ้อ ก็เป็นตู้สนาม
มา
อ่า เก้าเจ็ดสี่ Stadium ครับผมก็จะ
อ๋อใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นส่วนประกอบ
ใช้ ใช่ครับก็ใช้ตู้
อ๋อเวลาเสร็จปุ๊บก็จะเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปจำหน่ายจ่ายแจกหรือไปให้กับสังคม
ใช่ ก็คือเขาบอกว่าเก้าอี้
อืม
เก้าอี้ที่นั่ง ที่ ที่นั่งของสนามฟุตบอลบอลโลกครั้งเนี้ย
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ย เมื่อเลิก เมื่อฟุตบอลโลกจบแล้วเนี่ย เก้าอี้ทั้งหมดเนี้ย ส่วนหนึ่งจะถูกนำไปให้ประเทศที่ เอาไปใช้ ส ช ใช้สร้างสนามอะครับผม
อ๋อ
ไปบริจาคให้กับประเทศที่แบบ อ่า ยังขาดแคลน อะไรประมาณนี้
อื
ครับผม
มดีจังเลยนะฮะแล้วตอนนี้ความพร้อมของเจ้าภาพเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
อือฮึ ความพร้อมของเจ้าภาพ
น่าจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง
ใน ใน ในทางด้านของ ของความพร้อมในเรื่องของเทคนิคต่าง ๆ ในเรื่องของสนาม ผมคิดว่าน่า ก็น่าจะพร้อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีการเช็กกัน
ครับ
ส Final สุดท้ายอีกที ก่อนการแข่งขันจะเริ่มกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของความพร้อมน่าจะพร้อมถึงขีดสุดแล้วผมว่าเพราะว่า
อืม อืมเพราะใกล้ใกล้เต็มทีละ
ใกล้เต็มทีแล้วนะครับผม
นะฮะ
อือฮึ
เมื่อพี่ติดตามข่าวรู้สึกว่าเอ่อที่พักเนาะ
อือฮึ
ที่พักในกรุงที่กาตาร์เนี่ยราคาเริ่มเปลี่ยนละ
อือฮึ
เพราะว่าบางคนจะบินไปดูไง
ครับ
เออจากราคาหนึ่งเริ่มสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นสะท้อนเริ่มเริ่มคนให้ความสนใจที่จะ
อือฮึ อือฮึ
ไปดูฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับ
ครับผม
ก็น่าจะบัตรเบิดคงจะขายกันน่าจะเกือบหมดละมั้ง
อืม มันก็เป็นอะไรแบบ สี่ ปีมีครั้งอะนะครับพี่
ใช่ไหมบางคนอยากไปสัมผัสอย่างเงี้ยโดยเฉพาะทีมฟุตบอลที่เอ่อมีแฟนคลับอ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมก็จะไปกันเยอะเลย
อย่าง ใช่ อย่างฟุตบอลที่แบบชาติใหญ่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับแน่น
อ่า
ๆ ก็จะตามไป มันก็เป็นมหกรรมอีกมหกรรมหนึ่งที่ผมว่ามีสีสันเป็นอย่างมากเลย เออครับผม
นะฮะต้องติดตามนะครับแล้วมาสคอตล่ะครับ
มัส
อันนี้เป็นคีย์สำคัญของการแข่งขันฟุตบอลโลกเหมือนกันเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยจดจำ
อือฮึ ใช่
การแข่งขันฟุตบอลโลกในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเป็นยังไงมาสคอตของปีนี้เป็นยังไงครับ
ครับผม มาสคอตปีนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นเหมือนผ้ารูปทรงสีขาวอะครับผมของ
ครับ
ชุดคลุมประจำชาติของทีม ของ ของชาติกาตาร์เขาโดยชื่อมาสคอตนี่ก็จะมีชื่อว่าน้องลาอีฟ
อ๋อ ลาอีฟ
ครับผม
เอ
ลาอีฟเนี่ยเป็นภาษาอาหรับิก
ครับ
ที่พอแปลออกมาแล้วก็จะแปลเป็นไทยได้ว่า ผู้เล่นที่มีทักษะยอดเยี่ยม
อื
ครับผม
ม
อือฮึ
อ๋อก็จะเป็นมาสคอตลาอีฟนะฮะซึ่งเราจะเห็นกันมากขึ้นในการแข่งขัน
ครับผม ทางด้าน
ฟุตบอลโลก
ใช่ ทางด้านของผู้อำนวยการทั่วไปของ อ่า ทัวร์นาเมนต์เนี้ย คุณอาลี อัลมาลาวีเนี่ย เขาบอกว่า เขาก็มั่นใจว่าแฟนบอลทั่วโลกอะจะชอบในความสนุกสนานความขี้เล่นของคาแรกเตอร์นี้ ซึ่งลาอีฟเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในการที่จะนำให้แฟนบอลทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีจากฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับผมอือฮึ
อืมก็จะสร้างความประทับใจสร้างความจดจำได้กับการจัดการแข่งขันที่ประเทศกาตาร์นะครับ
ครับ อืม ครับผม
นี่คือเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับที่เรามาอัปเดตให้คุณได้ชมได้ฟังกันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ
อือฮึ ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญครับล่าสุดมีข่าวมานะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้หารือกับพลเอกประวิตรนะครับ
อือฮึ ครับ
ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการที่จะให้รีบนะดำเนินการเรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกนะครับ
อือฮึ ครับ
ที่จะมีการแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับสาเหตุก็เนื่องจากว่ามีคนเรียกร้องเข้ามาว่าอยากให้รัฐบาลช่วยดำเนินการตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าประชาชนอยากจะชมนะครับอยากจะชมกันเหมือนกับที่เราได้ชมฟุตบอลยูโรกันไป
อือฮึ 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 ครับผม
นะครับซึ่งพลเอกประวิตรก็บอกว่าในฐานะประธานกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับกำลังพูดคุยกันว่าจะเอาอย่างไรกันดีในในอาเซียนของเรานะครับที่จะถ่ายทอดแมตช์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเนาะเพราะว่าจะเป็นโอกาสหนึ่งที่คนไทยนะครับได้ชมแล้วก็จริงๆแล้วว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกกับเป็นการส่งเสริมเรื่องของการกีฬาด้วย
อือฮึ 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 ครับผมก็ต้อง อือฮึ ใช่
ใช่ไหม
คือฟุตบอลโลก ผมว่าฟุตบอลกับคนไทยอะ
ครับ
มันก็ใกล้กัน เพราะว่าอย่างประเทศบ้านเรามันก็มีลีกอาชีพอย่าง
อืม
อย่าง อย่าง อย่างแข็งแกร่งแล้ว ณ ตอนนี้ แล้วก็ในฟุตบอลทีมชาติของเรา
อืม
เราก็มีแฟนคลับที่คอยติดตาม ผมเชื่อว่ามันจะดูแปลกไปไหม ถ้าประเทศเราจะไม่ได้ชมฟุตบอล
จะไม่ได้ดูใช่ไหม
ใช่ จะไม่ได้ดูฟุตบอลโลก ยังไงก็อาจจะต้องฝากลุงตู่ ลุงป้อมนะครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็ดูถ่ายทอดตลอดเหมือนกันนะ
ในการ ใช่ครับผม อย่างล่าสุด
อืม
ยูโร สองพันยี่สิบก็จะเป็นทาง
ครับ
ทางรัฐบาลที่
ใช่
ได้นำสิ่งดี ๆ มาให้ประชาชนคนไทยได้ดูกัน
นะครับได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากเลยยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้
ครับผม
ดิวในครั้งนี้
ครับผม
<laughs> ได้เรียบร้อย
หวังว่าจะได้รับชม <chuckles>
จะได้รับชมกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคุณเอกนะฮะ Content Manager ของเราที่มาพูดคุยกัน
ครับผม ครับ ผม ครับผม
เดี๋ยวมีเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลอะไรลึกๆที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วก็ติดตามกันได้ทางช่องทางต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ
ได้ครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการ Time to Know ถึงเวลาต้องรู้ครับ มีทุกเรื่องราวที่ให้คุณได้ติดตามกันที่นี่แหละครับ Time to Know.